ຕຳນານເສືອໃຫຍ່ແห่งດົງไฟวัน ลึกเข้าไปในเขตแดนเมืองไชยบุลี แขวงสะหวันนะเขด มีผืนป่าอันลึกลับและน่าพรั่นพรึง ที่ผู้คนขนานนามว่า ดงไฟวัน ป่านี้ต่างจากป่าใดๆ ที่ผู้คนเคยรู้จัก ทั้งด้วยความหนาทึบของไม้ใหญ่ที่โอบคลุมแสงตะวัน ทั้งด้วยเสียงก้องสะท้อนที่เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืด ทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน กิ่งไม้ใหญ่สั่นสะเทือน คล้ายเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้ ชาวบ้านจึงเรียกชื่อมันว่า ไฟวัน อันหมายถึงไฟที่ไม่เคยหมอด แม้มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่รู้สึกได้ถึงความร้อนแรงและพลังงานที่คุกรุ่น ตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ เล่าว่า แต่เดิมดงไฟวันเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ น้ำใสสะอาด สัตว์น้อยใหญ่ใช้ชีวิตอย่างสมดุล ผู้คนเข้าไปหาของป่า ล่าสัตว์ หรือพักอาศัยได้โดยไม่มีภัยร้าย แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความโลภของมนุษย์เริ่มแผ่ซ่านออกมา ต้นไม้ใหญ่ถูกโค่นอย่างไม่ปราณี สัตว์ป่าถูกล่าเกินจำเป็น เสียงหัวเราะของผู้ล่าแทนที่เสียงนกป่า และแสงไฟจากคบเพลิงเผาป่าก็แทนที่แสงเดือนแสงดาว และแล้ว วันหนึ่ง ท่ามกลางไฟป่าที่โหมกระหน่ำเหมือนจะกลืนกินทุกชีวิตในดงไฟวัน เสียงคำรามกึกก้องได้ก้องขึ้นจากใจกลางเปลวเพลิง เสียงนั้นหนักแน่นจนแผ่นดินสะเทือน สัตว์เล็กสัตว์น้อยแตกตื่นหนีเอาชีวิตรอด แต่สิ่งที่ปรากฏกายออกมาท่ามกลางควันไฟกลับทำให้ทุกคนตกตะลึง มันคือเสือโคร่งมหึมา ตัวโตกว่าที่ใครเคยเห็น ดวงตาสีทองสว่างวาบราวเปลวไฟ ก้าวเดินแต่ละครั้งสะท้อนพลังอำนาจเกินกว่ามนุษย์จะต้านทานได้ ขนแถบสีน้ำตาลสลับดำเป็นลวดลายที่เหมือนเปลวไฟกำลังลุกวาด คนเฒ่าจึงตั้งชื่อมันว่า เสือใหญ่แห่งดงไฟวัน เพราะมันมิใช่เพียงสัตว์ แต่คือวิญญาณแห่งป่า เป็นเงาของความโกรธแค้นที่ธรรมชาติมีต่อความโลภของมนุษย์ มีเรื่องเล่าขานว่า ในคืนแรกที่เสือใหญ่ปรากฏ กองไฟที่เผาป่าดับสิ้นลงราวกับถูกฝนใหญ่ซัด ทั้งที่บนฟ้าไร้เมฆฝน เสียงคำรามสุดท้ายของมันก้องกังวานไปทั่วหุบเขา จนคนที่เข้าไปลักลอบตัดไม้และล่าสัตว์พากันวิ่งหนีออกมาไม่คิดชีวิต บางคนเล่าว่าเห็นเงาเสือวิ่งเคียงไปกับพวกตน จนล้มลงด้วยความหวาดกลัว นับแต่นั้นมา ชาวบ้านต่างศรัทธาและเกรงกลัวเสือใหญ่ เชื่อว่ามันคือผู้พิทักษ์แห่งดงไฟวัน ผู้ที่เข้าไปในป่าด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ทำลาย ไม่โลภมาก มักจะได้กลับออกมาอย่างปลอดภัย แต่ผู้ใดที่เข้าไปด้วยความละโมบ หวังแต่ตัดไม้ ล่าสัตว์ หรือทำลายผืนป่า มักหายสาบสูญไปโดยไร้ร่องรอย แต่คนเฒ่าคนแก่มักเล่านิทานสั้นๆ แก่ลูกหลานว่า กาละครั้งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อแสงคำ เขาชอบเล่นกับไฟ ทุกครั้งที่ผู้ใหญ่ก่อกองไฟ เขามักวิ่งเข้าหาไม่ฟังคำห้าม วันหนึ่ง เขาวิ่งตามเงาไฟเข้าไปในป่าลึก แต่ไม่รู้เลยว่าเงานั้นคือเสือใหญ่ที่กำลังเฝ้ามอง เขาหลงป่าอยู่หลายวันจนเกือบสิ้นใจ แต่ในที่สุดก็ได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ออกตามหา เมื่อเขากลับออกมาได้ จึงบอกกับทุกคนว่า ไฟนั้นอบอุ่น แต่ไฟก็เผาผลาญ เงาที่วิ่งตามก็เช่นกัน มันอาจนำพาไปสู่ความตายหากเราไม่รู้จักพอดี เสือใหญ่แห่งดงไฟวัน ไม่ได้ปรากฏเพื่อทำร้ายคน แต่ปรากฏเพื่อเตือนให้มนุษย์ตระหนักว่า ธรรมชาติก็มีชีวิต มีจิตวิญญาณ และสมควรได้รับความเคารพ ทุกครั้งที่เสียงคำรามดังขึ้นในยามค่ำคืน คนเฒ่าจะพูดกับลูกหลานเสมอว่า นั่นไม่ใช่เพียงเสียงเสือ แต่เป็นเสียงเตือนใจว่าอย่าได้ลืมธรรมชาติ อย่าได้ลืมว่ามนุษย์เล็กน้อยเพียงใดเมื่อเทียบกับพลังของป่า
หลังจากวันที่ไฟป่าถูกกลืนดับลงด้วยคำรามของเสือใหญ่ เรื่องราวการปรากฏตัวของมันแพร่กระจายไปทั่วเมืองไชยบุรีอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าที่ใด ไม่ว่าหมู่บ้านเล็กใหญ่ ทุกคนต่างพูดถึงเสือใหญ่แห่งดงไฟวัน ด้วยเสียงสั่นๆที่ปะปนทั้งความหวาดกลัวและความศรัทธา ผู้คนเริ่มมองดงไฟวัน ไม่ใช่เพียงป่าไม้ แต่เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีกฎเกณฑ์ของตนเอง กฎที่ไม่อาจท้าทาย และผู้พิทักษ์สูงสุดของกฎนั้นก็คือเสือใหญ่ มีคนเล่าว่าในยามค่ำคืน เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสง เสียงคำรามของเสือใหญ่จะดังสะท้อนออกมาจากดงไฟวัน บางครั้งเหมือนใกล้ บางครั้งเหมือนอยู่ไกล แต่ไม่ว่าใครที่ได้ยิน ล้วนรู้สึกเหมือนมีสายตาคมกริบ จ้องมองมาจากเงามืด พรานผู้กล้าหาญจำนวนไม่น้อย เคยคิดจะทดสอบตำนานนั้น พวกเขาแบกหอก ธนู และปืนเข้าไปในป่า แต่ส่วนใหญ่ไม่เคยกลับออกมา บางรายกลับมาได้ก็เล่าเพียงว่า ได้เห็นเงาดำใหญ่โต พุ่งผ่านสายตาก่อนที่สติจะดับวูบ เมื่อฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตนถูกทิ้งไว้ที่ปากดงไฟวัน เหมือนมีใครบางคนหรือบางสิ่งช่วยพามา ชาวบ้านเชื่อว่านั่นคือการเตือนไม่ใช่การฆ่า เสือใหญ่แสดงให้เห็นว่า ความอหังการของมนุษย์ไม่อาจทัดทานพลังของธรรมชาติ ความกลัวที่ปะปนอยู่กลับทำให้ผู้คนเริ่มหันมานับถือเสือใหญ่ ดุจวิญญาณผู้คุ้มครอง ป่าดงไฟวันจึงกลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าละเมิด ชาวบ้านที่ต้องการเข้าป่า มักจะนำข้าวเหนียว ไก่ต้ม หรือเหล้าขาวเล็กน้อย ไปวางไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ พร้อมเอ่ยคำขอว่า ขอเสือใหญ่ ผู้เฝ้าดงไฟวัน จงคุ้มครองลูกหลาน ขอเพียงเข้าไปหายาสมุนไพร หาไม้ฟืน ไม่ทำลายเกินจำเป็น ว่ากันว่า ผู้ที่ทำพิธีเช่นนี้มักจะปลอดภัยและได้สิ่งที่ต้องการกลับมา แต่ผู้ที่ไม่เคารพมักจะหลงป่าหลายวันหรือเจอเหตุร้าย ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายชราคนหนึ่งชื่อ ปู่หง เขาอายุเกือบ 70 ปี ร่างกายอ่อนแรง แต่ยังคงห่วงลูกหลานที่ป่วยไข้ วันหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจเข้าไปหายาสมุนไพรในดงไฟวัน เขาไม่ได้ถืออาวุธใด ๆ มีเพียงไม้เท้าและห่อข้าวเล็กน้อย ระหว่างทางเขาหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วเอ่ยว่า เสือใหญ่เอ๋ย ปู่มาเพื่อหายาให้ลูก ไม่คิดรบกวน ขอให้ปู่ปลอดภัยด้วยเถิด ว่ากันว่าในคืนนั้น เขาฝันเห็นเสือโคร่งมหึมา เดินอ้อมรอบตัว แต่ไม่ทำร้าย กลับก้มศีรษะลงราวกับรับรู้ความจริงใจ เช้ารุ่งขึ้น ปู่หงตื่นขึ้นมา พบสมุนไพรหายาก กองอยู่ตรงหน้า เขาจึงเก็บกลับไปช่วยรักษาหลานให้หายจากไข้ ชาวบ้านจึงเล่ากันว่า เสือใหญ่ไม่ใช่สัตว์ที่ไร้เหตุผล หากแต่รู้จักแยกแยะผู้ที่มาด้วยความซื่อสัตย์จากผู้ที่มาด้วยความละโมบ เมื่อเวลาผ่านไป เสือใหญ่กลายเป็นทั้งผู้พิทักษ์และครูของชาวบ้าน พวกเขาเรียนรู้ที่จะเคารพธรรมชาติ เก็บเกี่ยวแต่พอดี ไม่ล่าเกินจำเป็น และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงคำราม พวกเขาจะบอกลูกหลานว่า นั่นคือเสียงของครูใหญ่แห่งป่า เสียงที่เตือนให้เรายังอยู่ในความพอดี ดงไฟวันจึงไม่ใช่เพียงป่าอันลี้ลับอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ที่ตั้งอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างความหวาดกลัวและศรัทธา
ต่อมาในหมู่บ้านหนึ่งริมป่าดงไฟวัน มีชาวนาผู้หนึ่งชื่อว่าขุนคำ เขาเป็นชายหนุ่มร่างใหญ่ ขยันขันแข็ง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความอยากได้ไม่รู้จบ เขามีนาอยู่หลายไร่ มีข้าวเต็มยุ้งเสมอ แต่เมื่อเห็นเพื่อนบ้านมีมากกว่าเพียงเล็กน้อย เขากลับรู้สึกอิจฉาและอยากได้มากกว่า ขุนคำมักพูดอยู่เสมอว่า ในป่าเต็มไปด้วยไม้สักทอง สัตว์ป่าก็ล้วนมีค่า ถ้าข้าเอามาได้ข้าก็จะร่ำรวยเกินใคร แม้ผู้เฒ่าผู้แก่จะเตือนว่า อย่าได้ล่วงเกินดงไฟวัน อย่าท้าทายเสือใหญ่ เขาก็ไม่ฟัง ตรงกันข้ามกลับหัวเราะเยาะและคิดว่าตนมีความกล้าหาญเกินพอที่จะเอาชนะ ในฤดูแล้ง ขุนคำจึงตัดสินใจ พาเพื่อนสองสามคนเข้าไปลึกในดงไฟวัน เขานำหอก พบเทิง และถุงใหญ่สำหรับใส่ของป่าไปด้วย หวังว่าจะได้ไม้หายากและล่าสัตว์มาเป็นจำนวนมาก ยิ่งลึกเข้าไป เสียงนก เสียงลม เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบวังเวง จนกระทั่งมีเสียงคำรามต่ำๆแว่วออกมาจากเงามืด เพื่อนที่ไปด้วยพากันหน้าซีด นั่นมันเสือใหญ่ คนหนึ่งเอ่ยเสียงสั่น แต่ขุนคำกลับหัวเราะเยาะและคิดว่าตนมีความกล้าหาญเกินพอที่จะเอาชนะ ไม่ทันขาดคำ เงามหึมาโผล่พ้นพุ่มไม้ ดวงตาสีทองเรืองรอง สะท้อนคบเทิงราวเปลวไฟ เสือใหญ่ก้าวออกมาอย่างสง่างาม ทุกคนหยุดนิ่งด้วยความกลัว แต่ขุนคำยกหอกขึ้นหมายจะต่อสู้ เสือใหญ่ไม่โจมตีในทันที มันเพียงคำรามก้องจนผืนดินสะเทือน เสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจทำให้เพื่อนๆของขุนคำต่างทิ้งหอกแล้ววิ่งหนีไป แต่ขุนคำยังดื้อดึง ตะโกนออกมาว่า ข้าจะไม่กลัว ป่าและสัตว์ทั้งหลาย ข้าจะครอบครอง ทันใดนั้น เสือใหญ่พุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วที่มนุษย์ไม่อาจตามทัน แต่แทนที่จะฆ่า มันกลับตวัดหางกระแทกพื้นตรงหน้า แรงสั่นสะเทือนทำให้ขุนคำล้มลง หอกหลุดมือ ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาพยายามลุกขึ้น แต่ขาสั่นจนยืนไม่ไหว
ดวงตาของเสือใหญ่จ้องลึกเข้าไปในใจของเขา ราวกับจะถามว่า เจ้าจะเลือกทางไหน อยู่ร่วมอย่างพอดี หรือจะสูญสิ้นเพราะความโลภ ก่อนที่เขาจะได้ตอบ เสือใหญ่ก็หายเข้าไปในเงามืด เหลือเพียงเสียงก้องสะท้อนกังวานในหัว หลังเหตุการณ์นั้น ขุนคำกลับออกมาจากป่า ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาล้มป่วยไปหลายวัน ร่างกายซูบผอม เหมือนเสือใหญ่ได้ดึงเอาความหยิ่งผยองออกจากตัวเขา เมื่อฟื้นตัวขึ้นมา เขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากชายหนุ่มที่โลภมาก กลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างพอดี แบ่งข้าวให้เพื่อนบ้าน ปลูกพืชเพียงพอกิน และสอนลูกหลานว่า อย่าโลภเกิน อย่าท้าทายธรรมชาติ สิ่งที่มีอยู่เพียงพอแล้ว เมื่อเรื่องของขุนคำแพร่ไปทั่วหมู่บ้านศรัทธาต่อเสือใหญ่ก็เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม ผู้คนยิ่งเชื่อว่า เสือใหญ่คือวิญญาณผู้สั่งสอนมนุษย์ ทุกครั้งที่มีการเล่านิทานนี้ เสียงคำรามที่ดังจากป่า ก็เหมือนคำยืนยันว่า เสือใหญ่ยังคงเฝ้ามองอยู่เสมอ แล้วเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ โปรดติดตามเรื่องราวต่อไป